วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนเห็นชอบร่วมกันในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสานต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างสองประเทศผ่านสายสัมพันธ์ทางพระพุทธศาสนาผลักดันการสร้างประชาสังคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยจีนรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลอันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและธำรงไว้อย่างมั่นคงถาวร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าและพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่มณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว จากนั้นเสด็จขึ้นมณฑปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วบริเวณหน้าห้องกระจกชั้นสามทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วเสด็จลงมายังมณฑปชั้นสองทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทรงกราบแล้วทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเชื่อกันว่าเป็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความยาวประมาณหนึ่งนิ้วประดิษฐานในพระสถูปทองคำประดับอัญมณีล้ำค่าตามลักษณะศิลปกรรมแบบจีนในสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัฐบาลไทยเคยอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยครั้งนั้นอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เจ็ดสิบสาม วันซึ่งได้จัดเตรียมดอกไม้สำหรับถวายสักการะรูปภาพพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วและน้ำดื่มไว้บริการแก่ผู้ที่ไปถวายสักการะด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรดังนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริหาร นายแพทย์มนดิตภูลสงวนนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริการ นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทวิชาการ นางวิไลวรรณธงสันเทียนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทประชาชนและพระครูปิยวรรณพิพัฒน์นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทผู้นำชุมชน โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คุณหญิงทรงสุดายอดมณีนายกสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกาในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการจัดงานเทิดไท้องค์ราชันพระมิ่งขวัญหนึ่งศตวรรษ เอ ยู เอ เอ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาตั้งอยู่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาประสานกับสภากาชาดไทยในการสร้างศูนย์ฝึกอบรมตามแนวพระราชดำริบนที่ดินของสภากาชาดไทยเนื้อที่ แปด ไร่ ห้าสิบสี่ ตารางวาเพื่อเป็นศูนย์ฝึกอบรมและเป็นที่พักของผู้มาศึกษาดูงานโครงการมูลนิธิชัยพัฒนาและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง ชื่อสุดาเดือนเพ็ญตั้งตามความประสงค์ของผู้บริจาคที่ดินคือนางสุดาวรธงชัยและนางดวงเดือนเรืองพาณิชย์เปิดบริการปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง โอกาสนี้ทรงรับกุญแจเปิดประตูอาคารดี ศูนย์ฝึกอบรมนี้ประกอบด้วยอาคารพักรับรอง เจ็ด อาคารจำนวน ยี่สิบเก้า ห้อง นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาได้ก่อสร้างร้านพัดพัดและร้านกาแฟพัดพัดบายสุดาเดือนเพ็ญเพิ่มเติมในพื้นที่โครงการเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์และเครื่องดื่มบริเวณพื้นที่ส่วนต่อขยายเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกรมชลประทาน โอกาสนี้พระราชทานแพะพ่อพันธุ์สามีสิบตัวจากโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดงพระพรศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์จังหวัดเชียงรายแก่เกษตรกรในจังหวัดนครนายก บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองพันธุ์และประวัติแพะพ่อพันธุ์สามีจำนวนห้าตัว จากนั้นทรงเปิดอาคารใบไม้เป็นสถานที่เรียนรู้ในเชิงปฏิบัติแห่งใหม่สำหรับเด็กและเยาวชนรวมทั้งเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาจากงบประมาณของ Diplomatic Council Thailand เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทูตและภาคธุรกิจเพื่อสังคม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศาลาทหารพันดีโครงการทหารพันดีร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพบกสนองพระราชดำริเพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้และประสบการณ์ในการทำการเกษตรและขยายผลสร้างเครือข่ายในชุมชนที่อยู่อาศัย จัดโซนพิเศษสำหรับเกษตรกรและผู้สนใจการเกษตรโดยเฉพาะมีหน่วยงานทหารที่เข้าร่วมออกบูธได้แก่โรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกและกรมพลาธิการทหารบกนำเสนอนิทรรศการความรู้ด้านการเกษตรและผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นดินดำค้างคาวปุ๋ยหมักอีกทั้งนำสัตว์และเมล็ดพันธุ์มาจัดแสดงและจำหน่ายเช่นโคนมไก่พันธุ์เบตงไก่งวงแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลแพะพันธุ์บอและกบนา โอกาสนี้ทรงร่วมกิจกรรมสอยดาวซึ่งรางวัลมีหลากหลายอาทิพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เช่นกระบือแพะกบและไก่เป็นต้น นอกจากนี้บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนร่วมกับทหารพันดีในการขยายผลสู่ชุมชนได้นำเสนอความรู้เทคโนโลยีการเกษตรและกิจกรรมสำหรับเกษตรกรและผู้สนใจ เวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลทรงเปิดงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรนครนายกพร้อมกับการระบายน้ำออกจากเขื่อนผ่านสปริลเวย์กลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สวยงาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดงานชัยพัฒนาแฟร์ขึ้น ไม่ใช่เพียงงานแฟร์เพื่อจำหน่ายสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งคุณประโยชน์และเรื่องราวความหมายที่อยู่เบื้องหลังผลิตผลจากการพัฒนารู้จักแนวคิดด้านการพัฒนาผลงานและผลิตผลต่างๆ จากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศ และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้มีความร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดี อันนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ จนเกิดเป็นชัยชนะจากการพัฒนาตามที่ได้พระราชทานชื่อมูลนิธิว่าชัยพัฒนา ชัยพัฒนาแฟร์มุ่งหมายที่จะสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ จัดครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดที่ไอคอนสยาม และปีนี้ที่จังหวัดนครนายก ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โอกาสนี้ทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆภายในงาน อาทิร้านจันกับผัก ร้านพัดพัด ส่วนร้านค้าของมูลนิธิชัยพัฒนา จากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศกว่า สี่สิบห้า โครงการ ส่วนร้านค้าจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งศูนย์สาขาและหน่วยงานต่างๆ อาทิกรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โซนสินค้าเด่น ร้านอาหารดัง และผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนครนายกจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทางภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้มีกิจกรรมมากมายทั้งความรู้และบันเทิง เช่นเวิร์กช็อปฝึกอาชีพ กิจกรรม ดี ไอ วาย สาธิตประกอบอาหารจากเชฟชื่อดัง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย การแสดงดนตรีจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มุมถ่ายภาพ พื้นที่นั่งชิลจิบกาแฟริมน้ำ และนวดเพื่อสุขภาพในบรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชลช่วงฤดูหนาว รวมทั้งกิจกรรม TikTok Contest สามารถติดตามได้ที่ TikTok มูลนิธิชัยพัฒนา หรือชัยพัฒนา เก้า และ Facebook มูลนิธิชัยพัฒนา โอกาสนี้ทรงปรุงอาหารเมนูพระราชทาน สาม อย่าง ได้แก่ทอดมันหัวปลี ทอดมันข้าวโพด และทอดมันข้าวโพดใส่ใบเล็บครุฑ เพื่อนำรายได้จากการประมูล สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาต่อไป
เป็นบ้านปีนข้าวโพด ส่งเบรกและส่งเบรก อ่ะไม่ไม่ทราบคุณหญิงเพนอยู่ไหมคะ มีขายหรือเปล่าข้าวโพดเอามาขายได้เลยนะคะ พวกเอ่อเกี่ยวกับ ทหารบอกว่า รอเชิญค่ะ ประมูลกันเองเนี่ยแหละนะคะหนึ่งแสน
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นโรงเรียนที่น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One เป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มนักเรียนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ในการนี้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ดำเนินงานตามหลัก สามก สามย สร้างค่านิยมในกลุ่มสมาชิกไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก มีกิจกรรมเด่นเช่นการแข่งขันประกวดดาวเดือน เค พี All Star Contest การพัฒนาศักยภาพแกนนำได้เรียนรู้ที่หลากหลายส่งผลให้สมาชิกกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็น กิจกรรมของสมาชิกศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เช่นทำน้ำพริกมะขามป้อมกระดาษชีวภาพจากเนื้อเยื่อธรรมชาติและงานประดิษฐ์ดอกปีบ นอกจากนี้มีร้องเพลงเต้น cover dance เล่นดนตรีให้บริการคำปรึกษาแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว เพื่อให้สมาชิกมีทักษะการดำเนินชีวิตค้นหาและเข้าใจตนเอง สำหรับการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดพิษณุโลกมุ่งพัฒนาตามแนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นเกิดความภาคภูมิใจในตนเองหลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติดมีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนและมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปีส่งผลให้จังหวัดเป็นจังหวัด To be Number One สถานะเพชรระดับสาม โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้มีกำลังใจและแนวทางในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวร ป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกให้จัดการปัญหาได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้ปัจจุบันเยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีเป็นสมาชิก To be Number One มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คน มีอำเภอและชมรม To be Number One ครอบคลุมทุกประเภทรวม สามร้อยห้าสิบหก แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรอดีตประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นโดยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทั้งสองพระองค์ทรงงานในมูลนิธิเพื่อพัฒนาการศึกษาของเยาวชนผู้ด้อยโอกาส เป็นผลให้มูลนิธิเจริญก้าวหน้าบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ยังทรงมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วง ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมูลนิธิยังคงมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องปีละประมาณ สองพันห้าร้อย ทุน และเมื่อเช้าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีรับมอบสื่อการเรียนการสอนแก่มูลนิธิพระดาบสเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสำหรับใช้ฝึกอบรมศิษย์พระดาบส มูลนิธิพระดาบสและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการและแนวทางการดำเนินกิจกรรมร่วมกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีเพื่อออกแบบและผลิตสื่อการเรียนการสอนสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้มีความพร้อมในการประกอบสัมมาชีพและดำรงตนเป็นคนดีของสังคม วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน ห้าร้อย ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์อีกทั้งเป็นการเยียวยาด้านจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พื้นที่จังหวัดนราธิวาสประสบอุทกภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน เจ็ดสิบแปด ชุมชน มีผู้บาดเจ็บ หนึ่ง คน เสียชีวิต สี่ คน บ้านเสียหายทั้งหลัง สอง หลัง เสียหายบางส่วน ยี่สิบเจ็ด หลัง มัสยิดเสียหาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง วัด ห้าสิบเจ็ด แห่ง ศาลเจ้า หนึ่ง แห่ง โรงเรียน สองร้อยห้าสิบ แห่ง ตาดีกา ห้า แห่ง ส่วนราชการ สิบแปด แห่ง ถนน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สาย สะพาน สิบสาม แห่ง ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว